แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่ให้เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับเดี๋ยวเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็ได้กดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับรวมก็ มีอะไรที่ปังแบบโคตรมากสุดอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ ชัดเจนในเป้าหมายหน่อยพูดจาดีนิดนึงแล้วก็รู้จักรักและเห็นคุณค่าในตัวเองหน่อยนะครับแล้วดวงคุณจะปังแบบมากสุดๆไปเลยจ้า มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกที่สองนะครับเป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ drop ไปเยอะนิดนึงนะครับแต่ที่อยากให้ดูด้านดีขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องเด็ดเดี่ยวในเป้าหมายหน่อย แล้วก็อย่าอารมณ์แรงแล้วก็วางจิตที่ balance นิดนึงแล้วดวงคุณจะปังเองนะจ๊ะ เลือกที่สามนะครับเป็นไงกันบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังแบบโคตรสุดๆแบบสุดยอดอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณ หนักแน่นในศีลห้าอย่างมั่นคงหน่อยกล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วก็มีพรหมวิหารสี่หน่อยนะครับแล้วดวงคุณจะปังแบบโคตรยอดเยี่ยมอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่ง สอง สาม เอ็นอันไหนดีสุดนะครับอาจารย์จะตีไปที่ดวงไพ่ชุดที่สามเด็ดสุดนะครับว่าแต่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่า ชุดอื่นนะครับ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็หยุดใจนะครับกดแชร์กดมิ่งอะไรกันโปรดกดเป้ของอาจารย์ได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สุขมิ่งแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับแต่ละครับอาจารย์ จีรพัชกรหมอดูมีจิฟนี่ สวัสดีครับ